เอาละครับก็สวัสดีทุกๆท่านที่เข้ามารับชมกันในวันนี้ด้วยนะครับ วันนี้เราก็จะมารีวิวแมวช่างทำขนมนะครับ ซึ่งในคลิปที่แล้วนะครับ เราก็ได้ไปเก็บร่าง True Form ของแมวซามูไรมานะครับ ก็ทำให้มันกลายเป็นแมวช่างทำขนมนะครับ แมวซามูไรความจริงใจ คือวิถีแห่งนักรบมีพลังชีวิตและการโจมตีพิเศษเป็นแมวที่เหมาะรอบด้าน ร่างถัดไปนะครับ แมวอัศวิน เพิ่มความกล้าหาญให้แก่จิตใจมีพลังชีวิตและการโจมตีพิเศษเป็นแมวที่เหมาะรอบด้าน แล้วก็ร่าง True Form ที่เราเก็บมานะครับ แมวนักทำขนม ตัวละครที่เน้นการต่อสู้ที่ทำด้วยขนม วิปครีมกระจายจากการโจมตีทำให้ชะลอศัตรู โอเคครับ เดี๋ยวเราก็จะไปเข้าทดสอบกันในด่านเลยนะครับ โอเคครับ ตอนนี้เราก็อยู่กันในด่านทดสอบนะครับ เริ่มจากร่างแรกนะครับ แมวซามูไร status มันนะครับ พลังชีวิตอยู่ที่ 500 พลังโจมตีอยู่ที่ 130 ระยะการโจมตี 150 ความถี่ในการโจมตี 57 ต่อวิ ความเร็วในการเคลื่อนที่ 7 knockback 3 ครั้ง แอนิเมชันการโจมตี 18 วิ swing back 6 วิ เวลาในการชาร์จ 10 วิ โอเคครับ ก็ไปทดสอบกันในร่างถัดไปเลยนะครับ แมวอัศวิน พลังชีวิตอยู่ที่ 9,180 พลังโจมตีอยู่ที่ 2,210 ระยะการโจมตี 160 ความเร็วในการโจมตี 57 ต่อวิ ความเร็วในการเคลื่อนที่ 7 knockback 3 แอนิเมชันการโจมตี 18 วิ swing back 6 วิ เวลาการชาร์จ 10 วิ ประเภทโจมตีเดี่ยว โอเคครับ ก็ไปต่อร่าง 3 กันเลยนะครับ แมวช่างทำขนมสำหรับ status ของไอ้เจ้าตัวนี้นะครับ พลังชีวิตอยู่ที่ 9,180 พลังโจมตีอยู่ที่ 2,110 ระยะโจมตีอยู่ที่ 160 ความถี่ในการโจมตี 57 ต่อวิ ความเร็วในการเคลื่อนที่ 7 knockback 3 ครั้ง แอนิเมชันการโจมตี 18 ต่อวิ swing back 6 วิ เวลาชาร์จ 10 วิ ประเภทโจมตีเดี่ยว ความสามารถพิเศษมีโอกาส 10% ที่จะทำให้ศัตรูที่ไม่ใช่โลหะช้าลง 60 วิ ก็ สำหรับเพื่อนๆบางคนนะครับ อาจจะสงสัยว่า ID รองเพิ่งจะสร้างทำไมถึงมี XP ค่อนข้างเยอะ ก็คือเราเอา ID หลักมาผสมกับ ID รองนะครับ คือตอนรีวิวเราก็จะใช้ ID หลักเข้ามาในการรีวิวนะครับ ก็ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมกันในวันนี้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้นะครับ พบกันใหม่ในคลิปถัดไปนะครับ